พี่เล็กพอจะบอกได้ไหมครับว่าพี่เล็กเอ่อเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพี่เล็กเลือกพรรคไหนครับ
ผมเลือกพักรีสอร์ทครับ เพราะว่าได้
มันทำไมฮะ
เพราะว่าได้บรรยากาศนะครับผม
อ๋อ พักรีสอร์ทนะฮะแล้วถ้ารีสอร์ทเกิดเต็มขึ้นมาพี่ทำไงครับ
ก็เป็นโรงแรมธรรมดาก็ได้ครับ
พักได้เหมือนกัน คาราบาวเนี่ยเอ่อเวลาเดินไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยคนจำภาพได้แน่ๆ
ครับผม
เพราะเป็นวงดังเคยแบบไปไหนแล้วแบบคนเขาฮือฮาอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ผมชอบโหลดมากเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ
อืม
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยไปกันสามคน มีคนกินเยอะต้องไปต่อแถวกันนะฮะ
อืม อ๋อคนต่อแถวยาวเลยฮะ
ครับผม ผมเข้าไปได้กินก่อนเลยฮะ
อ๋อหมายความว่าเจ้าของร้านเห็นหน้าพี่ปุ๊บอ๋อคาราบาวกินก่อนเลยมา
เปล่าครับผม
ทำไมอะฮะ
ผมสั่งข้าวราดแกงครับ
จะไปกินทำไมก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก็คือได้กินได้กิน
พี่เล็กนี่ตลกนะ
รอนานครับ
ก่อน อ๋อกลัวรอนาน
ชอบ ชอบตลกดีชอบพี่เล็กเนี่ย
ฮะ ครับ
ฮาด้วย
ครับมีอะไรครับน้องต่อยครับ
ผมอยากแจมคาราบาวพี่
อะไรฮะ
อยากแจมชอบพี่แอดมากเลย
เอาเพลงเอ่อคาราบาวนะ
เพลงนี้ชอบมากนะครับเพลงของคาราบาวนะครับ
คาราบาว อ่า อ่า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 
เป็นโนขึ้นมาหนึ่งซึ่งเลยพี่
เอ้ยเอาให้ดีนะเพราะว่าวงวงนี้เขา
อยากให้คนไทยทุกคนรักกันนะครับ
วงนี้เขาเพื่อเพื่อชีวิตเขามีเกียรติ
รักกันนะครับพี่น้องอย่าตีกันครับ
เขาไม่ศักดิ์ศรี
อยากมีคนอยู่ข้างกันสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน Love I need somebody love อยากขอสักคน love
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันใช่เพลงคาราบาวเหรอวะ
แล้วบอกไม่รู้จัก
แล้วบอกมันรู้จักทำทำทำท่าได้ยังไงเนี่ย
เต้นเสนียนเลย
ทำไมทำท่าได้ล่ะครับพี่
พอดีลูกชอบก็เลยฝึกให้ลูก
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคาราบาวด้วยนะฮะ
อ่าโอ้โหสุดยอดเลยพี่
อ่าสุดยอดเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้นอกจากมีวงเพื่อชีวิตมานะครับเรามีศิลปินตลกมาด้วยนะครับเป็นตลกรุ่นอาวุโสนะครับอยู่ในวงการนี้มานานด้วยนะครับเอ่อเนื่องจากว่าทำอะไรก็เจ๊งไปหมดนะครับก็เลยไปทำอาชีพอื่นไม่ได้ต้องเล่นตลกกันต่อไปนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับป๋าเทพโพงามครับ สังขารก็ไม่ค่อยดีนะนะฮะช่วงนี้สวัสดีครับป๋าครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
ฮะป๋านี่ทำอะไรก็เจ๊งนะฮะอย่างทำน้ำข้าวกล้องก็พังหมดเลยเป็นหนี้เป็นสินเต็มไปหมดนั่นทำไมน้ำข้าวกล้องป๋าบริหารอะไรไม่ดีหรือเปล่าครับ
กล้องเขาตัวละเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
กล้องตัวละเท่าไหร่เนี่ย
เอากล้องอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ฮะตัวเป็นล้าน
เออแล้วเป็นทำไมอะฮะ
ก็ไปทำน้ำเข้ากล้องเขาอะ ก็ต้องไปซื้อกล้องมาคืนเขากู้เงินเข้ามาซื้อทุกวันเนี่ย
อ๋อน้ำเข้ากล้องคือทำน้ำไปเข้ากล้องเขา
อ่ะใช่ใช่
เออมันเป็นดวงซวยนะครับ
โอ้โห
ไอ้นั่นอะไรวะเนี่ย
ขอมือขอมือ
มาแผนที่หรือเปล่า
เออ
ตามมา ไม่ใครวะเนี่ยพี่ปุ้ย
เอ้ยไอ้นี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีในคิวนี่
อันนี้ไม่มีในสคริปต์นะครับ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้ามีหมีแพนด้า เดี๋ยว คนละค่ายคนละค่ายคนละค่าย
มิน่า
นั่นไงฮะ นี่มันใช่คีไอ้อะไร
ใครเนี่ย เห็นหลังไวๆเอ้ยขี้เรา
ไอ้คีไอ้คีไอ้อะไรเมื่อกี้ป่ะไม่ใช่ไอ้ตัวน้าแอดเมื่อกี้นี่
ไอ้พาราพลไอ้พาราพล
พี่พลครับ พี่พี่พี่แต่งอย่างนี้ทำไมครับเนี่ยเฮ้ย
มีลิงมาด้วย
โอ้โห
อ๋อนี่ขี้
เออนี่คี
อันนี้คี
ไอ้คีอยู่นี่นี่
ชี้อ้าว จำได้แล้วเหรอ
จำได้โอ้โหเจอตั้งนานที่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
ตอนไหนอะ
มาตั้งแต่เริ่มนั่นแหละเริ่มทำรายการแต่แรกเลยนะ
ก็แต่งที่เรื่อยที่เรื่อยอย่างนี้แต่แรกก็จบเรื่อง
อ่า
ไม่เหมือนไอ้นี่
ทำไมครับ
พี่พลพลไม่ใช่เหรอครับ ทำไม
ช่วงช่วงนี้งานน้อย <laughs> พอดีขายตัวเพลงขายไม่ได้ขายภาพก็ยังดี
อ๋อเหรอฮะเออ ที่ขนาดแต่งน้องทรายตอนที่บอกรายการตีสิบก็แต่งเป็นน้องทรายนะครับตอนนั้น
สวัสดีด้วยแล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านแล้วกันนะจ๊ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยด้วยแล้วกัน
สวยยังไงวะเนี่ย
ดิฉันธัญเลศลามาลงค่ะ จะเรียกสั้นว่าน้องธัญญาก็ได้นะคะ
ทานหญ้าเนี่ยพวกม้าหรือควายฮะ
โอ้ย ธัญญาค่ะไม่ใช่ธัญญาค่ะ
อ๋อทานหญ้านะฮะ
ธัญญา
ค่ะถามว่าพูดอย่างนี้แรงไหมคะ
ครับ
แรงแต่ตายจะไม่แคร์
ทำไมครับ
ทำไมไม่แคร์ครับ
ตายจะไม่ตอบโต้ด้วย
เพราะว่า
คุณแม่ขอร้องอ่ะ
ไอ้ เอาละครับวันนี้ศิลปินเรามามากมายหลายคนนะครับอยากจะเชิญศิลปินทุกท่านบนหน้าเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญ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 
เชิญทุกคนด้วยนะ
จ้า
อ่าไปละ
มาอย่างทำไมไม่ออกกันมาพวกนี้
มันเหมือนกับเอางี้เอางี้เออคีครับ
จ้า
คีเออ
ชี้จ้า
คีคีฝากฝากคีไปดูไปไปเรียกพี่ๆข้างหลังหน่อย
ได้ ได้เลย
นะพี่ศิลปินบอกว่าเอามามังหน้ามา
ว่ามาอย่าง
ให้เรียกพี่ที่เข้ามาใช่ไหม
มาลา มาลาแฟนๆด้วย
อ่า
อ๋อได้เลยจ้า
อ่านะ
ไปเพื่อนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
อย่าไปกัดอย่าอย่าไปกัดเขาไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวไป
เดี๋ยวก็ได้
โอเคค่ะ
เออไปหน่อยนะ
อย่าไปกัดเขานะ
เดี๋ยวตามตามมาให้ตามมาให้ตามมาให้เลยตามมาให้
เออเออ
อืมทางไหนนะต้องช่วยกัน
ตอนจบเฮ้ย
จริงเมื่อกี้นี่หาจริงๆหาทั่วหอนี้ก็ไม่มีเลย
อืม
เมื่อกี้เขาเข้าประตูนี้มึงออกมาประตูนี้งงเลย
เออ เออ
โอเค
มันวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เร็วมา
ให้ไปดูดิ สงสัยจะอยู่ข้างหลัง
ไม่มีจริงๆพี่
เฮ้ย
ถ้ามันออกมาเร็วก็จังอะพี่
ไม่มีใครเลย เขาบอกเราหาเหนื่อยเหนื่อยวิ่งจนเหนื่อยเลยนะเนี่ย
เออหาก็ไม่เจอว่ะ
ไปมานี่นะ
หาก็ไม่เจอพี่เฮ้ย ไอ้ไอ้พวกนี้ มันแพร่ขยายพันธุ์ได้มัน
เร็วมาก มันคือมันคือยุงหรือเปล่า
น่ากลัวเนี่ย
อะไรเนี่ย
ได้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 
ทำไมอ้ำพัชราภาเป็นสองคนใช่เหรอ
อ้ำบ้าอะไร
อ้ำเป็นสองคนใช่เหรอ
ธัญเรศมีสองคนเหรอฮะอ๋อ
เอา
เอาเดี๋ยวก่อน
มาด้วยเหรอมาสิมาเวรเลยไม่บอกกูกัน
แล้วเป็นใครเป็นใครครับเนี่ย
ฮะนี่คีก็
เดี๋ยวชี้
คนไหนขี้คนไหนขี้ครับ
นี่
ชี้ชี้คนไหน
คีก็ไม่โชว์
อันนี้ชี้ก็พี่ชอไอ้นุ่นชัยอ่ะ
เออ ลิงก็ปีคีอ่ะ นี่ครูนี่เขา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 ปลอมคนอื่นยังมีคนปลอมเขาอีกเหรอนี่
เดี๋ยวก่อนแล้วไปทำไมไปปลอมเขาอ่ะ
ไม่ได้ปลอมนี่ก็ออกงานเหมือนกันน่ะ
อ๋อเหรอ
มีหน้าละงานหาย
เหรอ
งานหาย
แล้วปลอมเหมือนด้วยนะ
แคนเซิลไปเยอะ
เดี๋ยวยืนเทียบกันหน่อยสิ ทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้ เฮ้ย
มันก็เริ่มกลัวมัน กูว่ากลัวไม่แพ้แม่งมีอะไร
ขอเชิญศิลปินทั้งหมด
ทุกคนเลยครับเพื่อนๆทุกคนเลย
ขอเชิญหน้าด้านอีกทีหนึ่ง
หน้า
ช่วงดาราของเราเนื่องจากช่วงของเราเนี่ยเป็นที่โด่งดังไปถึงต่างประเทศศิลปินเมืองนอกซื้อไปแต่งเป็นเพลงแล้วชื่อช่วงของเราช่วงคำว่าดันดาราเนี่ยนะฮะวันนี้เราจะมีเพลงนี้มาลากันนะครับอาจจะให้ทุกๆคนร่วมกันร้อง
ครับ
นะฮะเอาขอขอดนตรีหน่อยครับ
Music
ขอหน่อย อ๋อครับโอ้โห กลัวเขาฟ้องเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ขนาดนี้พวกเราก๊อปปี้ก๊อปปี้เพลงชาวบ้านเขาอยู่เนี่ย
ก๊อปปี้หน้าไม่พอเอาแล้ววันนี้หวังว่าคงจะได้รับความสุขไม่มากก็น้อยนะครับไม่น้อยก็คงจะน้อยมากเลยทีเดียว วันนี้พวกเราทั้งหมดนะครับขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับและชาติต้องการสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ถามจริงพระอาจารย์วันนี้มาออกรายการตีสิบแล้วถ้าพระอาจารย์มีชื่อเสียงดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงพระอาจารย์จะออกจากผมไหมครับ
ผมไปตั้งแต่เปรี้ยงแรกแล้วครับ
เชื่อไหมเหมือนอานิสงส์นะที่ช่วยคุณวิศวัต
ครับผม
แม่เขาเนี่ยยีเทืองเนาะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อแม่ก็ได้
แม่ผมนี่ยายตาลพี่แม่ผมนี่ยายตาล
เนี่ยคิวใครคิวมัน